รายการ
กูเป็นยังไง
ผมจะทดลองระเบิดพวกนี้นะครับ
ทำงานตั้งแต่เด็กทำงานตั้งแต่เด็กจนใหญ่
มันจะมีเพลงรบกวนหน่อยนะครับ โอเคตรงนี้พอใช้งานได้อยู่ จุด ระเบิดซะ เออไม่ไหน ไหนไหน เฮ้ยแบ็คโฮล ส่วนนี้ผมก็รู้อยู่แล้วแหละ ไม่บอก ตรงนี้ขอให้มันเท่ๆหน่อยนะ เตรียมตัวหลบเฮ้ย เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอ้ อ้า โอเคยังไม่มีใครเห็น อีกแล้วกัน โอเคทุกคนผมก็จะกลับ
ด้วยเท่เท่เท่
เอ่อกระจอกเกิน เฮ้ยใจเกิน อ้าวยังไม่โดน เอ้ย ดูซิมจะเบิดได้ไหม โอ้โหหายไปเลย อ่าโฆษณาอีกแล้วนะครับ โฆษณาอีกแล้วนะครับ แข่งกูทำคลิปแยกไว้ดีกว่าเนี่ย ดูเนี้ย โอเคนี้น่าจะ น่าจะไม่มีอะไร ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ลัคกี้เออเอา มันอ่านว่าลัคกี้ ที เอ็น ที ดูซิมันจะเป็นไงคงจะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมี เอ็น ที อะไรผมมาอย่างนี้ เอ้ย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 โอ้ โอ้ไม่เคยเห็นนาน จำแทบไม่ได้เพราะไม่เคยเล่นนาน ไอ้ตรงนี้
กี่โมงละ มันจะมืดแล้วนะ
เพิ่งสิบหกนาฬิกาเอง
เหรอ
คิปเปอร์ระเบิดเหรอ อืม โอเคทีนี้จุดสามลูกทีนี้จุดแค่ประมาณสามลูกพอ จะได้รู้นะครับพวกพวกของผมมัน โอ้ย โอ้โห เบิดเลยมืดตึ๊บ เกือบค้างแต่ดีที่ไม่ค้าง ผมเอาสามลูกเหมือนเดิม หวังว่ามันจะไม่ เออสี่ลูกเลยทีนี้ขี้เกียจละ โอ้ โอ้ย เป็นบ้า ใช่เป็นบ้าได้คนธรรมดาต้องเป็นบ้าได้อยู่ มันอ่านอะไรไม่รู้นะ โอ้อะไรวะเนี่ย เออ แค่นี้